ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่ สิบสาม ตุลาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าไทยของเราเดินเกมเหนือซัดและล่าสุดครับเกาหลีเองก็สั่งแบรนด์เขมรทันที พร้อมกับฮุนเซนนั้นวูบแล้ววูบอีกเมื่อแรงงานลุกฮือจำนวน ห้าพัน คนถึงขั้นปิดตัวลงไปเลยกับโรงงานของจีนซึ่งถือว่าเป็นสเกลที่ใหญ่มากนะครับโรงงานแห่งนั้นมีพนักงานถึง ห้าพัน คนตอนนี้ฮุนเซนเนี่ยจะออกจากบ้านไม่ได้อยู่แล้ว และยังมีเรื่องราวตามติดตามต่อกับทั้งบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว และก็พื้นที่กองทัพภาคที่สอง โดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเกี่ยวกับบริเวณแนวชายแดนของไทยเราเดี๋ยวผมจะมาไล่เรียงจากพื้นที่กองนรับภาคที่สองกันก่อนเมื่อวานนี้ก็มีการสรุปชัดเจนออกมากับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่พบว่า ตรวจพบฝ่ายกัมพูชานั้นบินโดรนครับบริเวณช่องกลางเนี่ยหนึ่งลำปราสาทตาควายเจ็ดลำช่องอกสามลำและยังสามารถตรวจพบทหารกัมพูชาปรับปรุงทหารทีมมั่น และก็บังเกอร์อย่างต่อเนื่อง ส่วนแนวกำลังครับก็ยังวางตามแนวที่มั่น เดิมฝ่ายไทยเราก็เฝ้าตรวจการอย่างเข้มข้น และเตรียมความพร้อมที่จะปฏิบัติตอบโต้ตามสถานการณ์อันนี้ก็เป็นทางฝั่งกองทัพภาคที่สองกับเหตุการณ์เมื่อวานนี้นะครับที่มีการสรุปออกมาอย่างเป็นทางการส่วนกองทัพภาคที่หนึ่งครับเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นอยากรู้อยากทราบกันเหลือเกินในตอนนี้อัปเดตล่าสุดเนี่ยเราก็ยังคงเก็บกู้ทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่องในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วอยู่แต่ที่มันพลิกนั้นครับในวันที่ สิบสอง ตุลาคม ก็เป็นรายงานจากกองกำลังบูรพา หรือกองทัพที่หนึ่งเองตรวจพบทุ่นระเบิดจำนวนสอง ครับในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วกลายเป็นว่าตั้งแต่เราเก็บกู้ทุนระเบิดมานี้ก็พบแล้วห้าที่อยู่ในพื้นที่ โดยก็ยังมีรายงานล่าสุดเกี่ยวกับพื้นที่บ้านหนองจัน และบ้านหนองยาแก้วกันด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ฝ่ายกัมพูชานั้นก็พบความเคลื่อนไหวประชาชนสื่อมวลชนทหารและตำรวจติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยเราประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนครับบริเวณจุดที่เรานั้นกำลังเก็บกู้ทุ่นระเบิดทั้งการใช้รถหุ่นยนต์ทั้งการขับขับเคลื่อนเอง โดยสถานการณ์ทั่วไปยังคงปกติอยู่เขมรก็ยังเฝ้าระวังยังมีการส่องกล้องเป็นระยะนะครับสำหรับพื้นที่บ้านหนองจานระยายส่วนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วครับก็ยังคงพบฝ่ายกัมพูชานั้นเคลื่อนไหวอยู่เหมือนกันนะครับมีทั้งมวลชนมีทั้งผู้สื่อข่าวจำนวนประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนในวัดเพจันทร์โดยเป็นจุดศูนย์กลางในการแสดงจุดยืนรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์การแจ้งข่าวสารเป็นพื้นที่รับส่งเสบียงเป็นสิ่งของสัมภาระ และก็เป็นสิ่งของอุปโภคบริโภค โดยทั้งสองพื้นที่นั้นสถานการณ์ยังคงปกติอยู่นะครับทางบ้านหนองจัน และก็บ้านหนังยาแก้ว แต่ดูเหมือนเขมรเนี่ยเขาจะปรับเปลี่ยนวิธีนะวิธีแรกเลยที่เขาทำเนี่ยก็คือการไลฟ์สดที่ไลฟ์ กันทุกวันนะครับเรามาทำยังไงเขมรก็จะมีไลฟ์สด สองถึงสาม วันติดต่อกันรวมไปถึงวันนี้เนี่ยมีการส่องกล้องทางไกลอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า จะส่องอะไรนะครับมาส่องแบบนี้เนี่ยมันได้อะไรก็ไม่รู้เหมือนเป็นการยืนขึงขังเอาไว้ก่อนแต่ว่าสิ่งที่เราพบแน่ๆครับก็คือทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น จำนวนสองรวมทั้งหมดเนี่ยห้าไปแล้วครับกับการที่เราเข้าเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองยาแก้ว และก็ยังมีอีกภาพหนึ่งคลิปหนึ่งครับที่อาจจะทำให้คุณผู้ชมนั้นสะใจมากๆที่กองทัพภาคที่หนึ่งเคลียร์แบบชัดๆทวงคืนแผ่นดินสี่นาทีเนี่ยเรียบแบบสิ้นสภาพเลยก็มีการเคลียร์เพลิงพักสิ่งปลูกสร้างของกัมพูชาบริเวณบ้านหนองยาแก้วที่ลุกล้ำเข้ามาเขตแดนไทยเรากับแนวโรลวดหนามนะครับใช้รถถากทางหุ้มเกราะดีห้ากวาดเรียบแบบไม่เหลือซากเลยซากเนี่ยเราก็เอาเรียบไม่เหลือจริงๆมันก็เหมือนการตบหน้าฮุนเซนเช่นเดียวกันนะครับพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเขมรเขาบอกว่าเฮ้ยมันเป็นแผ่นดินของเขามันเป็นพื้นที่ของเขานะแต่สุดท้ายแล้วมัน ก็เป็นแผ่นดินของไทยเราไม่งั้นเขมรก็ออกมาโวยวายแต่นี่เขาไม่โวยวายเลยส่วนอีกกรณี หนึ่งครับที่เราซัดแหลกไปแบบเจ็บๆก็คือล่าสุดทางกองทัพบกครับได้ออกมาตอบโต้ฝ่าย กัมพูชาที่มีการนำคณะผู้สังเกตการชั่วคราวอาเซียนหรือว่าคณะ ไอ โอ ที ลงพื้นที่ไปยังหมู่บ้านหนองจานหมู่บ้านหนองยาแก้ว เพื่อสังเกตการตรวจสอบในการเปิดเครื่องเสียงผ่านลำโพงของฝ่ายไทยเราเนี่ยแล้วก็มีการอ้างว่า เป็นการข่มขู่เป็นการคุกคามทางจิตใจแล้วก็สร้างความน่ารำคาญให้แก่แก่ชาวกัมพูชาในพื้นที่ แต่เราก็มีการตอบกลับเหมือนกันนะครับก็มาเปิดเผยว่าการที่เราเปิดเสียงแบบนี้การที่เราเปิดสารคดีแบบนี้เนี่ยมันเป็นการสะท้อนความไม่พอใจของคนไทยเรานะต่อการบุกรุกพื้นที่ โดยไม่มีเจตนารุนแรงซึ่งเรื่องนี้เขมรก็ส่ง มาลีโสเจตาครับออกมาตอบโต้ไทยเราส่วนไทย เราก็โต้กลับไปแบบทันควันเลยซึ่งก็ได้ออกมาชี้แจงนะครับว่า ต้องทำความเข้าใจกับบริบทพื้นที่ดังกล่าวก่อนโดยจุดนั้นเนี่ยฝ่ายเขมรบุกรุกเข้ามาในเขตไทยเราแล้ว ก็มีความขัดแย้งมาอย่างต่อเนื่อง และตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ โดยที่ผ่านมาครับจนถึงปัจจุบันนั้นก็ยังพบว่าฝ่ายกัมพูชามีการจัดตั้งมวลชนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางการเข้าขัดขวางแล้วก็โย่ยุต่อฝ่ายไทยแบบต่อเนื่องทำให้ชาวไทยเราเนี่ยได้รับผลกระทบแล้วก็เกิดความไม่พอใจจำนวนมาก และการแสดงออกของชาวไทยเรานั้นก็คือการเปิดเครื่องเสียงดังกล่าวซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงออกที่สันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรงเพื่อแสดงความไม่พอใจที่ฝ่ายกัมพูชานั้นบุกรุกแผ่นดินของเราแล้วก็มีการยังบิดเบือนสร้างเรื่องราวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โดยที่ไม่พยายามแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเลยแล้วในทางกลับกันนะครับเราก็ย้อนกลับเขมรไปบอกว่าหากมองย้อนไปที่ฝั่งกัมพูชานั้นจะพบว่าเมื่อมีการชุมนุมมักใช้วิธีการก้าวร้าว และก็มีสิ่งเทียมอาวุธเข้าทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทยเราจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าฝ่ายกัมพูชาควรหาทางแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนแทนที่จะออกมาเรียกร้องต่อ การกระทำของฝ่ายไทยในกรณีที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราตอบโต้แล้วก็โต้แย้งไปนะครับเรียกว่าจุกทุกดอกเจ็บเก็บทุกดอก เพราะการที่เราทำแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเหมือนสันติวิธีแล้วครับถึงแม้ว่า เราจะทำอะไรมากไม่ได้เนี่ยแต่การเปิดรบกวนเปิดให้เขมรรู้ว่าความเป็นมามันเป็นอย่างไรกับบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วก็อาจจะตาสว่างกันได้หรือว่ารู้อยู่แล้วเนี่ยแต่ทำเป็นหลับหูหลับตาอยู่พื้นที่ต่อไปอันนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยต้องผลักดันออกไปสำหรับชาวบ้านหนองจานเองซึ่งสถานการณ์ โดยรวมตอนนี้นะครับเขมรก็ยังเฝ้าระวังและติดตามความเคลื่อนไหวของไทยอย่างต่อเนื่องทั้งบริเวณกองทัพภาคที่สองกองกองทัพภาคที่หนึ่งบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้ว ซึ่งทางกองทัพเองก็มีการออกมากล่าวเหมือนกันนะครับว่าเราเนี่ยผลักดันเขมรออกไปอย่างแน่นอน แต่ต้องรอเวลาต้องรอความเหมาะสมมากที่สุดไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราไปผีผามเข้าไปปั๊บมันจะกลายเป็นเข้าทางฮุนเซนเข้าทางเขมรเลยทันทีก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตกันอีกรอบนึงนะครับเกี่ยวกับความตึงเครียดในพื้นที่ แต่ยังมีอีกเรื่องราวหนึ่งครับต้องบอกเลยว่าเกาหลี มาแล้วเกาหลีซัดแหลกเพราะล่าสุดมีหลาย เรื่องราวเลยครับที่กำลังเป็นกระแสดังในโลกโซเชียล โดยเฉพาะมีการพบหนังสือเดินทางมากกว่าสามสิบเล่มในถังขยะของกัมพูชาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นของประเทศไทยเราซึ่งเรื่องนี้ครับหน้าสื่อของเกาหลีบอกว่า เป็นการเตือนถึงปัญหาการค้ามนุษย์ที่กำลังอยู่ในระดับวิกฤตแล้วก็ในภาพนี้เนี่ยมีการแชร์จำนวนมากเลยทั้งในเวียดนามในลาวในไทยในเกาหลีใต้และล่าสุดครับสื่อเกาหลีใต้เองก็มารายงานว่ากัมพูชามันคือดินแดนอาชญากรรมของจริงเป็นปลายทางท่องเที่ยวที่น่ากลัวของชาวเกาหลีมากๆมีทั้งมาเฟียมีทั้งตำรวจคอร์รัปชันและระบอบเผด็จการที่เกี่ยวข้องในกัมพูชาโดยสื่อเกาหลีก็ยังรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าปีนี้เนี่ยมีรายงานชาวเกาหลีถูกลักพาตัวประมาณสามร้อยสามสิบรายแล้วนักท่องเที่ยวเกาหลีก็เริ่มลดลง และคาดว่า จะลดลงอีกอย่างต่อเนื่องในช่วงเดือนมกราคมถึงกรกฎาคม และก็ไม่ใช่เพียงแค่สื่อเกาหลีเท่านั้นครับแต่เรื่องนี้มันใหญ่ไปจนถึงประธานาธิบดีของเกาหลีเอ่ยอย่างแจมายองที่สั่งการกระทรวงต่างประเทศนั้นตอบโต้เรียกกัมพูชาว่า เป็นเมืองหลวงแห่งอาชญากรรมกันเลยทีเดียวแล้วเป็นการดำเนินการแบบเข้มข้นเด็ดขาดมากๆนะ ครับเกาหลีใต้กับสั่งการด่วนให้กับกระทรวงการต่างประเทศดำเนินการตอบโต้แล้วก็ใช้มาตรการทางการทูตอย่างเข้มข้นหลังเกิดเหตุอาชญากรรมต่อพลเมืองเกาหลีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งประธานาธิบดีของเกาหลีครับก็กลับเรียกว่ากัมพูชากลายเป็นศูนย์กลางขององค์กรอาชญากรรมที่พัวพันกับการหลอกลวงแรงงานทั้งการลักพาตัวการกักขังการทรมานโดยเฉพาะเหยื่อเกาหลีที่ถูกหลอกให้เดินทางไปทำงานต่างประเทศก่อนจะถูกจับขังและก็รีดไถเงิน โดยจำนวนเหตุนี้ครับที่ทำให้เกาหลีใต้เดือดมากๆก็คือมาจากคดีของนักศึกษาที่ถูกหลอกให้เดินทางไปกัมพูชาเพื่อทำงานก่อนจะถูกลักพาตัวไป ในที่สุดแล้วก็เรียกค่าไทยเนี่ยห้าสิบล้านวอนหรือราว หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท ซึ่งก็มีการพยายามหาตัวนะทูตเกาหลีก็พยายามระดมหาแบบเต็มที่สุดท้ายครับพบเป็นร่างนั้นในจังหวัดกำปงแล้วก็มีร่องรอยกันถูกทรมานทั่วร่างกายเลยโดยเหตุการณ์นี้ครับมันกับสร้างแรงกระเพื่อมอย่างหนักในเอเชียนะ โดยก็มีหลายสื่อครับที่ออกมาตีตาเขมรว่าเป็นประเทศแห่งอาชญากรรมเลยจริงๆนี่ก็เป็นฝั่งเกาหลีที่ออกมาซัดเขมรเหมือนกันนะครับตอนนี้ อาจจะถึงขั้นแตกหักในทางการทูตเลยก็ได้เพราะเรียกว่าเมืองหลวงแห่งดินแดนหลอกดอกลวงเมืองหลวงแห่งดินแดนสแกมเมอร์เนี่ยมันก็ยิ่งเจ็บไปใหญ่สำหรับเขมรนะครับอีกเรื่องราว นึงไม่จบเพียงแค่นี้นะครับล่าสุดการปิดด่านของเราเนี่ยก็ทำให้ฮุนเซนนึกกับตาค้างบริษัทยักษ์ใหญ่ ซึ่งเป็นโรงงานที่มีพนักงานกว่า ห้าพันสี่ร้อย คนที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกำปงจามครับได้ประกาศเลิกจ้างพนักงานและก็ปิดกิจการทั้งหมดก็เลยทำให้ ห้าพัน คนเขมรครับตกงานกันพรึบพอเศรษฐกิจมันไม่โฟลว์พอเรื่องต่างๆการขนส่งมันไม่ฟูก็ต้องปิดตัวลงไปแล้วไม่ใช่เพียงแค่โรงงานเดียวครับก็ยังมีอีกหนึ่งรายงานเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ที่ชาวเขมรนั้นลุกฮือประท้วงนายจ้างที่ไม่มีการจ่ายเงิน และก็คำนวณเงินผิด หรือเป็นการเรียกง่ายๆว่าโกงลูกน้องนั่นเอง ซึ่งโรงงานนี้ครับถือว่าเป็นโรงงานใหญ่นะมีพนักงานมากกว่า หนึ่งพัน คน โดยตั้งอยู่ในจังหวัดสวายเรียงครับได้ออกมาประท้วงแล้วก็ปิดถนนหน้าโรงงานในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมเพื่อเรียกร้องให้นายจ้างนั้นจ่ายเงินเดือนอย่างถูกต้องตามที่ตกลงกันไว้รวมไปถึงการคิดโอที่ผิด ด้วยสะสมมา เจ็ดถึงแปด เดือนเนี่ยโอ้โหหนักใจมากนะครับผมคิดว่าฮุนเซนอาจจะโดนลุกฮือแบบที่ เนปาลก็ได้แล้วตอนนี้ถึงแม้ว่าเขมรจะไปฟ้อง ยู เอ็น เอ่ยฟ้องนานาชาติเอ่ยแต่ก็ดูเหมือนไม่มีชาติไหนสนใจมากเท่าที่ควรแล้วยังรวมไปถึง ยู เอ็น นั้นเมินจดหมายร้องสิทธิชายแดนไทยด้วยหลังจากฟ้องบ่อยจนเหมือนเด็กขี้ฟ้องในห้องเรียนแล้วก็เชื่อเหลือเกินครับว่าการปิดด่านของเราการที่เราใช้สันติวิธีมันทำให้ฮุนเซนโดนบีบแบบจนตรอกถ้าเกิดสถานการณ์ยังเป็นแบบนี้อยู่เชื่อว่าอีกไม่นานคงจะต้องมีการร้องขอให้ไทยเปิดด่ากินไม่ได้อยู่ไม่ได้นะครับชาวบ้านก็อยู่ไม่สุขอยู่ไม่ไหว ซึ่งก็ต้องรอมาติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งเรื่องของบ้านหนองจานบ้านหนองยักษ์แก้วพื้นที่กองทัพภาคที่สอง และก็พื้นที่อื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องกับชายแดนไทยกัมพูชา และในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย